สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ Good Day พาเพื่อนๆมาดูของ ที่เก็บเอาไว้นะครับ เป็นตัวของเก่า จะลองเอามา เช็คดูนะครับ เป็นไฟกระพริบไฟเขาเรียกไฟพาร์เนาะ มาดูว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ นี่ครับ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็แปด มีแปดตัว วันนี้พี่ก็ จะลอง เอาไฟตัวนี้มาเช็คดูว่าติดหรือเปล่าครับผม มันเป็นช่วงไม่มีกิจกรรม นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เขาก็จะเก็บไว้ในกล่อง ส่วนวันนี้พี่ก็ รับหน้าที่ เอามาลอง เช็คดูนะครับว่า มันโอเคอยู่หรือเปล่าติดไหม ไฟตัวนี้ ถ้าตามท้องตลาดก็ของดีๆหน่อยก็ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 แต่พอใช้ได้ก็พันกว่าบาทเนี่ยครับ ประมาณสองก็600-700ก็ว่ากันแล้วแต่ตามร้านที่เขา จะขายเนาะ บางร้านก็ มันก็ อยู่ที่คุณภาพด้วยนะครับเนี่ย ฝุ่นเต็มเลยครับเพื่อนๆ แกะดู ลองเอาออกมา เช็คเช็คเช็ค เดี๋ยวเวลาเราใช้ก็ จะมีไฟกระพริบเป็นสีสันให้กับงาน ช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะ นี่ครับ ไฟกระพริบ หรือเรียกว่าไฟพาร์ มันไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ได้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอีสาวก็เพิ่งมาเปิดดู นี่ครับ เดี๋ยวเราแกะดูแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นว่าผมจะลองสุ่มทีละอันเนาะเพื่อนๆนะ สุ่มทีละตัวดีกว่า จะเป็นยังไงบ้าง ลองดูครับ อันแรกเลย แรก ปุ๊บอัพปุ๊บอัพ เงียบ เงียบ ลองดูตัวนี้ มันไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น จุ๊บ
ไม่ได้ทำอะไร
โอ้นี่เช็คไฟอันนี้ติดนะ
เนี่ย
ครับ จะลองดูว่ามันใช้ได้อันไหนใช้ได้มั่งครับ
ติดไฟมาก่อน
ครับเหลือเยอะไหมพี่ศรี
เหลืออีกสองอันพอดีไปหาถอดของที่ก็ไม่ได้ใช้
บางห้องเขาก็ไม่มี ห่วงร้อยนะพี่
ได้เดี๋ยวไปดูให้บางทีมีห่วงอยู่
ครับขอบคุณครับพี่ครับนี่ทีมงาน ที่เข้มแข็ง ครับสาย อาคารสถานที่นะครับเจ้าหน้าที่ คุณครู ส่วนพี่ลิซ่าวันนี้ก็มาดูตัวนี้ ปึ๊บ ติดหรือไม่ติด อันนี้ติดอันนี้ติด นะ ติด ลองอีกรอบ นี่อาสาวนี่ติดครับ ติด เอาไว้ด้านนี้ มาตัวนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นเนาะ ปึ๊บ โอเค อันนี้มี สัญญาณที่ดี ตัวนี้ นี่ครับ เงียบ เงียบ ตัวนี้เงียบเอาไว้ทางนี้ ใช้อันไหนบ้าง ปึ๊บ มาแล้ว โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลืออยู่2ตัว ดูนะ FC ลุ้นด้วยกัน ตัวนี้จะใช้ได้ไหม ขั้วหลุดออกมา เดี๋ยวมีโอกาสได้ใช้งานก็จะได้ใช้ จะมาร์กเอาไว้ว่าอันไหนใช้ได้ไม่ได้ ใช้ได้ โทนเขียวมาเลย อันสุดท้าย อันสุดท้าย ปลั๊กไหนปลั๊ก นี่ปลั๊ก one two three เงียบละสิเงียบละสิ ได้สี่ตัว นี่ครับ ได้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ห้านะ ห้าเสียสาม ได้ห้าเสียสาม ตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับ ใช้นี้เป็นเรื่องครับ ได้เรื่องเลย